1.9 ใส่กล่องใบเดียวอันนี้เขาใส่ปลั๊กตรงรุ่นด้วยอืดมากเลยว่ะพี่
ใช่มันอืด
ไม่อืดธรรมดานะนี่อืดมากมันเหมือนเหยียบคันเร่งครึ่งเดียวแต่จริงๆมันเหยียบสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะ
ใช่
เห็นไหม
อ่าฮะ
ต่างเห็นไหมคนละเรื่องเลย วันนี้จะพาไปดู 1.9 ใส่กล่องใบเดียวนะฮะ 9,900 บาท รถเดิมๆสามารถใส่ได้เลย แต่ว่าคันนี้ไม่ได้จบแค่ 9,900 เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้เขาใส่ปลั๊กตรงรุ่นด้วย เดี๋ยวพาไปดู
Okay.
เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อน ทำไมถึงมาใส่กล่องพี่
ก็
อันนี้ออกมานานยังคันนี้
ชอบติดตามมานานแล้วติดตาม ออกมาเป็นปีแล้วครับ
ออกมาเป็นปีแล้ว แล้วขับเดิมๆอืดไหม
ขับเดิมหน่วงอ่ะเขาเร่งอ่ะ
แต่เราก็ขับได้
แต่ก็ขับได้เหยียบวิ่งอยู่แต่มันคันเร่งมันหน่วง
แล้วทำไมถึงไม่แมปอ่ะ
ก็ยังไม่มีความรู้ทางนี้ไง
อ๋อยังไม่ได้ศึกษาเรื่องแมปเพิ่มเติม
ใช่ใช่
Okay.
ก็เลยใส่กล่องไปก่อนแล้วก็กลัวเรื่องหมดประกันศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ของพี่เขามีปลั๊กตรงรุ่นด้วยเดี๋ยวให้ดูก่อน ปลั๊กตรงรุ่นคืออะไรพี่
ก็ไม่รู้
เอ้าแล้วทำไมถึงใส่ปลั๊กตรงรุ่นต้อง 3-4 พันนะ
ก็เห็นเขาบอกว่ามันเคยดูว่า กล่องไอเนี้ยกล่อง AGU มันมีปลั๊กตรงรุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
Okay.
แล้วก็ไม่อยากให้ตัดต่อสายไฟไง
โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนอึ๊บ
แล้วใส่อย่างงี้มันหายหน่วงไหมเนี่ย
ดีขึ้นเยอะพี่
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะแต่ว่าถ้าจะให้ต้นมาไวต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นตัวกล่องเนี่ยมันจะช่วยกลางกับท้าย อ่ะมึงสัมภาษณ์พี่ก่อนกูไปหยิบไมค์อีกตัวก่อนพี่ผมขอติดไมค์หน่อย
โอ้โห พูดไม่เก่ง
ถามไม่ใหญ่พี่เดี๋ยวผมไปหยิบไมค์ไปเดี๋ยวขอ1 นาที
มาจากที่ไหนเนี่ยพี่
เพชรบูรณ์
โอ้เพชรบูรณ์ไกลเลยนะ
มาทำธุระเหรอ
อ๋อก็เลยแวะมาเลย
ก็เลยแวะมาไม่เคยมาครั้งแรกนะ
Okay.
ใครแนะนำมาพี่หรือว่าติดตาม
ก็ดูในติดตามใน YouTube ใน Facebook ไง เราก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่ นึกว่าติดกล่องแล้วมันแบบนึกว่ามา ไม่ต้องไปแมป แค่แมปกล่องหลักไอ้กล่องพ่วงนี่ก็พอแล้วอะไรอย่างนี้
ถามว่ามันพอไหมก็พอถ้าสำหรับใช้งานใช่ครับแต่อนาคตเผื่อพี่อยากจะ map ก็ map ได้
ต้องแรงกว่านะ
ใช่มันก็จะแรงกว่า
แล้วอาการ
เพราะว่าราคา map จะถูกกว่า
พวกอาการหน่วงอาการอะไรก็จะหาย
หายพี่ หายเหมือนกัน
นี่โอ้โห
ใช่เพราะว่าเดิม
อึดอัดมากเลยเวลาใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สอง อะไรหน่วงขนาดนั้น
ๆช่วงต้นๆก็อืดละ
อันนี้เราก็ไม่มีความรู้พวกกล่องพวกนี้ ดูมาหลาย2-3 ปีแล้วแหละ
เฮ้ยรถเพิ่งออกมาปีกว่าเองแสดงว่าดูก่อนออกรถคันนี้เหรอ
ผมดูอยู่ก่อนทำงานนะ ผมทำงานก่อน
วันนี้มีเนี่ยสายตรงรุ่นเมื่อกี้ให้พี่เขาดูยัง
ใช่นั่นแหละ
ก็คือปกติมันจะต้องไปตัดข้างในเลยจะต้องตัดแล้วก็ต่อหลายเส้น
อืม
แต่พอสายตรงรุ่นก็คือเนี่ยเสียบแบบนี้เลย ก็จะดึงของเก่าออกแล้วก็อันนี้เสียบเข้าข้างนึงอันนี้เข้าข้างนึงคือไม่ตัดสมมติพี่อยากเป็นเดิมปุ๊บก็ เนี่ยตัดหนวดกุ้งออกแล้วก็ดึงออกได้เลยก็เป็นรถ standard
ครับ
แล้วก็คันนี้มีอุดิยาดูอุดิยา
อย่างนี้ไม่ มาเรียกไม้หมื่นกว่าไม่ต้องล้างเหรอ
เลขไมล์อ๋อไม่ต้องล้างแล้ว
ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างแล้วไม่มีเขม่าแล้วนั่นแหละแล้วก็
อืม
มีอุดิยาเนี่ยใช้เป็นท่อน้ำวนท่อน้ำวนก็จะมีประมาณ 2-3 แบบ อันนี้เขาเรียกท่อน้ำวนพี่ปกติบางคนจะเปลี่ยนเป็นยางหุ้มโต๊ะไปเสียบไว้อันนั้นนะไม่ดี
ครับ
แล้วก็จะมีแบบยางตรงรุ่นเขาจะไปเอาของตัวเก่าๆมาใส่อันนี้ของผมเป็นท่ออลูมิเนียม
อืม
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันทำได้หลายแบบแต่ไม่แนะนำให้อุดแนะนำให้หมายถึงว่า EGR อุดแต่หมายถึงท่อน้ำวนอย่าไปอุดมัน ให้มันไหลผ่านได้แบบนี้ดีแล้ว
Okay.
ผ่าน
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์วัด boost เนี่ยรัดโดดกุ้งเรียบร้อย
โอเค
คันนี้ยังไม่ remap กับใส่กระป๋องเดี๋ยวค่อยๆไป
ทำแมปก็ต้องเพิ่มกระป๋องอีก ใช่ไหม
map ไม่เปลี่ยนกระป๋องก็ได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนกระป๋องอะ boost มันจะไม่สวิง boost สวิงหมายความว่าเวลาขับไปแช่เนี่ยมันจะฮืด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 
Okay.
อันนี้
แล้วแต่บางคันเป็นน้อยบางคันเป็นเยอะ
ถ้าเรา map เราก็ต้องเพิ่มค่า map อีก
ใช่ถูกต้องแต่ว่าค่อย map ตอนมีกระป๋องก็ได้ หรือไม่อยากใส่กระป๋องก็ได้แต่ว่า map เนี่ยมันจะได้คันเร่งเบิ้ลได้อีก
อ๋อ
เนี้ยเวลาตัวพวกนี้ตัวใหม่ๆเนี่ยเวลา รถลอยตัวเนี่ยเบิ้ลมันจะหน่วงๆแต่ถ้า map มันจะไม่หน่วง แล้วก็เวลาต่อเกียร์มันจะรับกว่าถ้า remap แต่ถ้าพี่ไม่ได้ขับซิ่งแค่นี้เหลือๆแล้ว แต่ถ้าอยากได้ต้นออกตัวไวๆต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้า
Okay.
ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้า
ต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้าถ้าอยากออกตัวไวแต่ไม่ได้เพิ่มแรงม้าแรงบิดไม่ได้ประหยัดนะ ลองอันนี้ดูก่อนก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวลองเพราะว่า
ได้อ่ะไปเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าไปด้วยกันไหมล่ะ ไปเลยไปนั่งในรถเลยทั้งนั้นอ่ะ ไปเดี๋ยวฝากพี่เขาถือกล้องให้เลยทั้งนั้นอ่ะ จะมีใครเขาทำใช้ลูกค้าถือกล้อง ไม่มีหรอกนะ
อันนี้ติดตามมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมทำงานทีนี้ก็เลย
ตั้งแต่พี่ทำงานเอาตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วเหรอ
พอดี แต่ก่อนนี้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศไง
เอาเหรอ
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านเป็นปีแล้ว
ไปอยู่ประเทศอะไรพี่
อยู่สิงคโปร์นะ
ไอ้สิงคโปร์นี่มันไม่ไกลใช่ป่ะ
ไม่ไกล
ไก่เจริญด้วย
ขึ้นรถเมล์ไปก็ได้
อุ้ย
นี่
จริงไง
รถเมล์ถึงสิงคโปร์เลยเหรอ
ถึง มันก็มีเป็นช่วงเป็นช่วงไปตั้งแต่หาดใหญ่ไป ข้ามไปสิงคโปร์ได้เลย
อ๋อที่เขาลงข่าวกันว่า
Okay.
ไปสิงคโปร์12 ล้านอ่ะอ๋อเพราะมันอยู่ใกล้ไงมันถูก
อืม
อ๋ออันนั้นเขาไปไกลมันข้ามรถเมล์ไปไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้ว อ๋อสิงคโปร์มันอยู่ใต้นี่เองเหรอ
อยู่ใต้
ประเทศเขา
Okay.
ข้าม
ใหญ่ไหมพี่
ประเทศมันก็ประมาณ 30กิโลเมตรตารางไอ้ศูนย์กลางมันนะ ไม่ใหญ่หรอกจังหวัดหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ก็ดูไปเรื่อยก่อนไม่อยากไปนะ
เอาแล้วไปอยู่กับใครอะพี่ไปนู่นอะ
ทำงานก่อสร้างธรรมดาอยู่
ไม่หมายถึงแล้วมีพวกมีอะไรไหม
ก็มี
Okay.
ก็คือไปกับทีมงาน
ไปมีพวกมีแต่ก่อนจะมีพี่น้องเดี๋ยวนี้เขากลับกันหมดแล้ว
โอ้ก็คือพอเขาไม่อยู่เราจะอยู่คนเดียวมันก็แปลกๆอะเนาะ
เดี๋ยวนี้ ไอ้ คนไทยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอก
ทำไมอะ
มันได้ไม่คุ้ม เท่าไหร่หรอกทุกวันนี้ที่สิงคโปร์ เขาไปที่อื่นกันหมด
อืม
ไปเกาหลีไปอะไรเกาหลีไปนู่นไปที่อื่นกันหมดจะได้ดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวปิดกระจกก็ได้เดี๋ยวพี่เขาร้อนว่ะปกติผมจะเปิดกระจกจูนไง มีลูกเล็กเหรอเนี่ยทำไมมีมอไซค์ด้วย
พอดี <laughs> เห็นมันสวยดีเลยมาวางไว้หน้ารถนี่แหละ
ไม่ใช่ของลูกเหรอ
ไม่ใช่นะลูกโตแล้วเป็นผู้หญิง
โอ้
20 กว่าแล้ว
ส่วนมากเห็นแบบนี้ส่วนมากจะรถมีเด็ก อันนี้เดิมๆเลยอ่ะลองขับเดิมๆดูก่อน อ๋อนี่มีท่อมาแล้ว ท่อหน้าเพลาเหรอพี่
ท่อท้ายท่อท้ายครับ
หรือออกท้าย ถ้าท่อออกท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลย เสียงมันจะอู้อู้ถ้าสังเกตดีๆนะเนี่ย
อ่า
มันจะอู้อู้
อูเข้าห้องเครื่องหรือเปล่า
Okay.
ใช่มันอู้เข้าห้องโดยสาร
อืม
แต่ถ้าเป็นท่อหน้าเพลาอ่ะมันจะดังแต่มันจะไม่อู้
ใช่
นึกออกไหม
ครับ แต่เราก็ไม่อยากมันจะดังเกินไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าผมมีท่อบายพาสนะ
ใบพัดแบบไหน
บายพาสก็คือทุกเขามีทั่วไปอ่ะหมายถึงว่าแบบเราอยากดังก็ได้อยากเงียบก็ได้ไง
อ๋อ อ๋อถอด ถอดกลางเนี่ยนะ
เออเขาใส่กับท่อเดิมพี่เอาท่อเดิมมาใส่แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไป
ครับ
เสร็จปุ๊บเวลาเรากดรีโมทเนี่ยมันจะท่อมันจะเงียบมันจะดังเองอะไรแบบเนี้ย
อืม
ลองเหยียบดูเฟรม อันนี้รถเดิมๆก่อน ดูบูทให้ด้วย อ่า
23
23อ่ะเหยียบเต็มๆหน่อยสุดๆหน่อย
สุดแล้ว
นี่สุดแล้วเหรอเนี่ย
อืม
อืดจังวะบูทเท่าไหร่
23 23
อ่ะพอ โอเคแรงดันน้อยคันนี้ถือว่าอืดนะ ถือว่าอืดมากเลยว่ะพี่
ใช่มันอืด
ไม่อืดธรรมดานะนี่อืดมาก
<laughs> ไม่เคยเข้ากรุงเทพมาครั้งแรกเลย
มันจากไหนพี่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์แล้วก็ไป สมุทรสาครไปทำ ไปเคลมสเกิร์ต
อ๋อเอาไปออกรถที่ไหนมาเนี่ยตอนแรกอ่ะ
ออกรถก็เอาที่ เอกชัยนครหลวงครับ
อืม
สมุทรสาคร
อ๋อก็เลยไปเคลมสเกิร์ตเขาหน่อย
ตาม นี่แหละตาม YouTube ตามนี่แหละ
อืม เพชรบูรณ์ที่เขาไปเที่ยวไอ้นี่กันน่ะเหรอ
เขาค้อไงพี่เขาค้อทับเบิก
เออเขาค้อเหรอ
ขอแต่บ้านผมอยู่ที่นี่กำลังเปิดใหม่ไอ้มรดกโลก
เอาพี่
สีเทพนะ
ไอ้ที่เป็นเหมือนเจดีใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นเหมือนพีระมิด
ใช่ใช่
อ่า
นั่นแหละอยู่นี่แหละ
เขายอมรับยังพี่
เขาเซ็นเรียบร้อยละ
เซ็นเรียบร้อยใช่ไหม
บ้านแฟนอยู่นี่
เอาแล้วบ้านพี่อยู่ไหน
บ้านผมอยู่พิจิตร
อันนี้โหมดหนึ่งเดี๋ยวลองดูอย่าให้มีควันนะไป โอ้โหคนละเรื่อง มีควันไหม
ไม่มี
บูทเท่าไหร่อะ ไม่เอาบูทเยอะเดี๋ยวพังเอาแบบใช้งานบ้างซิ่งบ้าง
ครับ ถ้าอยากจะได้บ้างได้ซิ่งมั่ง
กดเต็มๆลาก
แล้วกล่องนี่เราปรับโหมดได้ไหม
4,000ปรับได้พี่มันมี2โหมดจริงๆมี3โหมดแต่ว่าเดี๋ยวให้ใช้แค่2โหมดพอเอากดเต็มเลย ลากถึง 4,000 รอบหน่อย มีควันไหมดูด้วย
ไม่มีควัน
โอเคพอ อันนี้ก็คนละเรื่องแล้วนะ
ฮะ
อันนี้ก็ต่างจากเดิมแล้วนะต่างไหมพี่นั่งดูต่างไหม
ครับ ต่างอยู่
ของเดิมมันแบบ มันเหมือนแบบ มันเหมือนเหยียบคันเร่งครึ่งเดียวอะแต่จริงๆมันเหยียบสุดแล้วอะ
ใช่
อันนี้แค่โหมดหนึ่งนะ แรงดันถือว่าดีเลย ถ้าผมแนะนำก็จะแนะนำใส่สาย Air 4 เพิ่มเส้นหนึ่ง
สาย F4
ใช่
ที่กรองอากาศใช่ไหม
ใช่ใช่เคยใส่ไหม
ไม่นะเพราะว่ายัง ชั่งใจอยู่ว่ามันจริงไหม
เออไอ้คำว่าจริงไหมคืออะไรพี่
ที่ว่ามันใส่เข้าไปแล้วมันอะไรอุด EGR ได้อะไรนะ
จริงอันนี้จริง
ลดควันอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวกลับรถบางจริงๆมันไม่ลดนะมันเพิ่มด้วยซ้ำ
อืม
คือมันต้องถามว่าลดควัน ในกรณีอะไรแต่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว พี่อาจจะไม่ได้ดู
ใช่ผมก็ดูเยอะดูจนเบลอร์หมดแล้ว
บางทีอาจจะรวนๆมันเยอะเกินไปคือจริงๆแล้วก็คือ
<laughs>
มันใส่เพื่อหลอกอุณหภูมิอากาศพอหลอกอุณหภูมิอากาศเนี่ยพอหลอกปุ๊บ
ใช่ใช่
EGR มันก็จะหยุดทำงานในช่วงอุณหภูมิที่เราหลอกไว้
Okay.
เท่ากับว่าใส่ปุ๊บ EGR จะไม่ทำงาน
เขามาโฆษณาขายให้จังเลยแต่ทีนี้เรา
แต่ต้องดูค่าดีๆนะมันมีหลายค่าถ้าใส่ไม่ดีอ่ะกินน้ำมันด้วย
ก็ไม่รู้อ่ะใช่
ต้องมีค่าที่เหมาะสมอ่ะ
แล้วที่ร้านมีไหมครับ
มีพี่
ประมาณเท่าไหร่เส้นหนึ่ง
600พี่ปรับได้
งั้นใส่ให้ผมเลยก็ได้
มีควันหน่อยๆไหม
บาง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 
นิดเดียว โอเคกำลังดีทั้งนั้นนะ อันไหนลองเบิ้ลดิเหยียบคันแล้วเบิ้ล เบิ้ลเข้าเกียร์ที่เอาเบิ้ลนะเบิ้ลจะเบิ้ลให้ดูว่ามัน ไม่ใช่
ครับพี่
เบิ้ลไม่ได้เร่งเครื่องเบิ้ลเบิ้ล เนี่ยมันน่วงๆเนี่ยเนี่ยมันจะเบิ้ลไม่ได้
อ๋อ ไม่ตามคันเร่งไฟฟ้า
แต่ถ้า remap มันจะเบิ้ลได้
อืม
คืออันนี้คือเขาเร่งไฟฟ้าแต่หมายถึงว่าเขา save ไว้โปรแกรมกล่องหลักเนี่ยเขา
อืม
save ไว้เดี๋ยวกลับรถเลย เขา save ไม่ให้แบบว่า มันกระโชกโฮกฮากไป
ใช่
บางทีเราปล่อยคันแล้วสมมติมันเบิ้ลได้มันอาจจะพุ่งไปเลยไง
Okay.
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกสายที่เขา remap ด้วยเขาจะปลดเพื่อให้แบบว่า คือคนเขารู้รถอ่ะเขาไม่ปล่อยให้มันพุ่งอยู่แล้วเขาจะปล่อยคลัตช์ปล่อยอะไรเป็นของเขาแหละ
อืม
แต่อันเนี้ยศูนย์เขาทำมาแบบกลางๆ
อืม
เผื่อผู้หญิงขับ ผู้ใหญ่ขับอะไรเนี้ยเขาก็เลยต้องทำแบบกลางๆไว้ ก็เลยจะหน่วงไว้อย่างเงี้ย
อันนี้ทำแค่สองโหมดใช่ไหม
ใช่พี่มันมี3โหมดแต่ว่าให้ปรับแค่2โหมด เดี๋ยวน้องจะสอนใช้ตอนที่ จูนเสร็จแล้วเนี่ยจูนเสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปสอนใช้ที่ร้านอีกที
ครับ
ว่าใช้ยังไงเดี๋ยวจะมีรีโมทให้น้องติดรีโมทไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่กดแค่ตรงนี้จบเลยเนี่ยจริงๆจริงๆผมบอกได้เลย
อืม
เนี่ยผมจูนเสร็จแล้วผมก็เอาสายรีโมทมาเสียบไว้
ใช่
แต่ว่าพี่ไม่ต้องปิดนะหลายๆคนเข้าใจผิดไปปิดกล่อง พี่เปิดไว้เลยสมมติพี่จะใช้โหมดหนึ่งพี่เปิด
หนึ่ง
ดับรถพี่ก็ไม่ต้องปิดมัน
เออแล้วถามทำไมไม่ใส่ให้ถึงสามโหมด
ไม่อีกโหมดหนึ่งมันต้องเปิดในมือถือ
อ๋อ
ถึงบอกว่าเดี๋ยวแนะนำตอนที่เดี๋ยวน้องจะแนะนำอีกทีหนึ่งคนที่ติดกล่องอ่ะจะแนะนำว่าใช้ยังไงมันยุ่งยากหน่อยคือต้องต่อเชื่อมต่อมือถือแล้วก็กดอะไรแบบนี้
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรามันกดได้แค่2ไงอันนี้ปิดกล่องอ่ะลองเหยียบเต็มๆดู เนี่ยมันอืด เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะ เห็นไหม
อ่า
ต่างเห็นไหมคนละเรื่องเลยเอาเหยียบไป เดี๋ยวกดโหมด2เนี่ยมาอีกถ้าปิดปุ๊บเนี่ยอืดเลยเห็นไหม
ครับครับ
อันนี้มันกดได้เลยมันกดง่ายคือแถมรีโมทมาให้ด้วย
ครับ
แล้วก็แถมแอปเดี๋ยวมันจะมีปรับจูนในแอปได้อีกมีดูค่าต่างๆที่ผมจูนไว้ในแอปได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะสอนใช้อีกที
ครับครับ
สอนทุกคันพี่
<laughs>
สอนทุกคันแต่ว่า มันสอนสักพักหนึ่งแหละแล้วเดี๋ยวเผื่อพี่ไม่เข้าใจงงไหนก็เดี๋ยวถามน้องได้เลย เนี่ยอันนี้ก็จะประมาณนี้ ต่างไหมต่างเยอะไหม
ต่างเลยนะ
เมื่อกี้ตอนศูนย์แล้วกดหนึ่งนี่มันปื๊ดเลยนะ
ครับ
มันเหมือนเราเปิดในตันเลยอ่ะปื๊ด
คล้ายๆปื๊ดปื๊ดไปเลย
มันเหมือนคนละคันเลย ขับดีกว่าเดิมแน่นอนคันเร่งไวกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่า อย่างที่บอกว่า มันไวขึ้นตั้งแต่ต้นยันท้ายแหละแต่ว่ามันจะค่อยๆคือสมมุติของเดิมมันเป็นเรียบๆอย่างนี้นะพี่
ค่อยๆไป
มันจะค่อยๆขึ้นแบบนี้แล้วดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคันเร่งไฟฟ้า แรงม้าก็จะเหมือนเดิมแบบนี้เลยแหละระวังรถแต่ว่ามันปกติเราจะแตะแล้วเราจะค่อยๆมาแบบนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าพี่มีคันเร่งอ่ะมันเหมือนมันแตะแล้วมันกระโดดข้ามมาอย่างเงี้ย
อืม ข้ามข้ามมาเลย
มันก็เลยรู้สึกว่าไว
ครับ
แต่ไม่ได้เพิ่มแรงม้าแรงบิดแต่ว่าช่วยให้ความรู้สึกเราโอเคขึ้น
ให้มัน
เปรียบง่ายๆก็เหมือนเก้าอี้อ่ะเหมือนเบาะที่เรานั่งเนี่ยถ้าเป็นเบาะไม้แข็งๆมันก็ไม่สบายใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นแบบนิ่มๆเนี่ยตัว top ๆแบบเนี้ยโอ้มันก็นั่งสบายทั้งๆที่เก้าอี้เหมือนกันแต่พวก ผ้าตัวรองอะไรมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเขา
ครับ
ทำมาเพื่อให้เราสบายขึ้น แต่พอมีคันเร่งไฟฟ้าก็จะสบายขึ้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจอันนี้
ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่ได้กังวลเรื่องสายไฟแบบพี่เขาก็ตัดต่อไปเลย การตัดต่อนี้ก็อยู่ที่ช่างอีกถ้าช่างฝีมือดีก็จบของผมแล้วรับประกันให้ไม่มีปัญหา ก็ ตัดต่อสายไฟพร้อมติดตั้งเนี่ยพร้อมจูนแบบนี้เลยมีโหมดให้เลือกแบบนี้เลย 9,900 บาทจบเลยแต่อย่างอันนี้เขาใส่ สายไฟตรงรุ่นเพิ่มก็เลยเพิ่มอีก 3,500 บาทแล้วพี่เขาจะมีวัดบูทเพิ่มอีกตัวนี้ 2,900 มั้งหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละต้องถามน้องอีกทีนึงประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทมันมีหน้าที่ราคาต่างกัน
เดี๋ยวเราเพิ่มสาย Air 4 ตัวหนึ่ง 600
มีขาที่ราคาต่างกันแล้วก็มีอุปกรณ์อะแดปเตอร์อะไรพวกนี้
สาย Air 4
แล้วก็จะมีเรื่อง
ที่มันจะให้เราเสียบ ที่มันจะขายให้เรา 700ที่
EGR นี้ก็1,000 กว่าบาทถ้าเป็นบางรุ่นที่ไม่ต้องใช้ท่อน้ำวนไม่ต้องใส่สายอะไรพวกนี้ก็
เราถามเธอแต่ก่อนนะ ที่ใส่ตรงกองอะสายปลั๊ก
ประมาณไม่กี่ร้อย
ดำๆนะ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็ทักมาอ้วนจูเนอร์หรือโทรมาที่เบอร์ 0956368647
หืม ไม่นานถอดออกก็เสียบได้เลย
แต่แนะนำให้ทักไลน์มาครับในไลน์ก็จะตอบไวกว่าเพจหน่อย
ฮะ ยัง
@จูนเนอร์ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีเอ้าพี่เขาเอาไมค์ไปด้วยนี่คุยกับเมียได้ยินหมดเลยมั้งเนี่ยทีเนี้ยยิบหายแล้วฮะ
น่าจะใช่
ไป